ศึกษาศิลป์ ก็ตามชื่อนิทรรศการนะครับ น้องๆรุ่นนี้เขาก็ตั้งชื่อว่าศาสตร์ศิลป์เขาเรียนในเรื่องของศาสตร์การสอน เรื่องของวิธีการสอนนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของศิลปะ เรื่องของทักษะเรื่องของ การสร้างสรรค์งานศิลปะ ก็คือว่าเด็กนอกจากจะ สอนเป็นแล้วเนี่ย คนที่เป็นครูศิลปะเนี่ยก็ต้องทำงานศิลปะเป็นด้วยนะครับ งานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสรุป ของการศึกษาทั้งหมด 4 ปีที่เขาเรียนมาก่อนที่เขาจะไปฝึกสอนเนี่ย เขาก็ลองมีผลงานที่เป็นงานสร้างสรรค์สักชิ้นหนึ่งเหมือนกับ ทดสอบตัวเองว่า จะไปสนามใหญ่นี่เนี่ยจะไปสอนนักเรียนเนี่ยเรามีความสามารถที่เราจะทำงานศิลปะได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ก็เป็นผลงานทดสอบอันหนึ่งครับ
สำหรับงานทีสีงานจบของศิลปศึกษานะครับ ก็อาจารย์ก็จะ ให้เน้น ความเป็นตัวของตัวเอง จะเน้นไปในทาง fine art ก็คือเป็นเลือกเอกลักษณ์ของตัวเอง มานำเสนอ โดยใช้ความรู้ที่เรียนมาทั้ง 4 ปีในการ รวบรวมเป็นงาน 1 ชิ้นขึ้นมาเพื่อแสดง ประสิทธิภาพ เกี่ยวกับ ศิลปะของเราที่เรียนมาครับ ส่วนงานของผมก็จะเป็น เกี่ยวกับความชื่นชอบส่วนตัวครับ จะเป็นเรื่องของ การสัก ครับ ผมอยากให้เขาเข้าใจว่าการสัก ไม่จำเป็นต้องเป็นนักโทษหรือเป็นคนเลวเสมอไป คนที่ดีก็มีอยากให้สังคม ไม่เหมารวมในจุดนี้ครับ
ที่มาที่ไปก็คือเป็นความชอบเรื่องกล้วยไม้อยู่แล้วครับ ก็เลยสรรสร้างออกมาโดยมีคำถามว่าธรรมชาติสรรสร้างสิ่งสวยงามให้มนุษย์ แล้วมนุษย์สรรสร้างอะไรให้ธรรมชาติครับ
คือคอนเซปต์ผมคิดจากพื้นดินที่เราเหยียบย่ำแล้วก็ดอกไม้ที่ สดอยู่กับต้นแล้วเวลาร่วงลง บางคนเขาไม่เห็นค่าของ การร่วงหล่นหรือการแก่เฒ่าอะไรประมาณนี้ ผมเลยสื่อดอกไม้มาเป็นชีวิตของคนเราที่เวลา เด็กก็สดใสเวลาแก่ก็เหี่ยว ผมก็เลยเอาดอกไม้มาสื่อในสภาพที่ความเป็นจริงความเป็นอยู่พวกนี้ครับ
งานทีสีของผมก็ เป็นเกี่ยวชื่อว่าเฟกฮะซึ่งเป็นเกี่ยวกับความจอมปลอมความ ไม่จริงใจไม่อะไรในสังคมนะฮะโดยที่ผมคิดว่า มนุษย์ในสังคมทุกวันนี้นะครับเห็น คุณค่าทางด้านวัตถุมากกว่า คุณค่าทางด้านจิตใจกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองครับ ผมก็เลยหยิบประเด็นนี้มาทำงานครับ
คือก่อนอื่นก็ชื่อผลงานก็ ความคิดนะฮะชื่อผลงานคือความคิด ปกติเป็นคนชอบอ่านหนังสือการ์ตูนนะฮะก็เลยอยากเอาลายเส้นการ์ตูนมา ชอบศิลปินนักเขียนการ์ตูนที่ วาดแนว dark ฮะ อยากจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย dark dark หน่อย ก็เลยเอาลายเส้นนั้นมาเขียนเป็นความคิดออกมาเป็นแนว dark เหมือนกันฮะ แต่อาจจะแฝงอะไรในภาพเยอะแยะครับ ต้องดูเอาครับ
ผลงานนะคะคือได้ตั้งชื่อไว้ว่า Butterfly Flower ค่ะ คือจะเป็นเรื่องของดอกไม้ โดยเน้นดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็ตามธรรมชาติแล้วหากดอกไม้ไม่มีแมลง ก็จะไม่มีความสมบูรณ์ แล้วก็ไม่มีความเป็นธรรมชาติ ก็จะเป็นเพียงแค่ดอกไม้แห้งเหี่ยวไปเฉยๆ ดังนั้นจึงได้ใส่ ผีเสื้อแสดงถึงความสวยงามลงไปเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับผลงานค่ะ
ผลงานชื่อว่านิมเป็นเรื่องเกี่ยวกับนางไม้ค่ะ เป็นการถ่ายทอด ธรรมชาติและจินตนาการ ผ่านงานศิลปะแบบเด็กๆค่ะ สื่อออกมาในโลกของจินตนาการค่ะ ว่ามีนางไม้อยู่ในป่า มีความสวยงามของดอกไม้ของใบไม้ค่ะ
เป็น หนูวาดเพนกวิน ส่วนเพราะเหตุผลอะไรคือเหมือนว่าโลกร้อนขึ้นทุกวัน แล้วก็ทั้งคนทั้งสัตว์ได้รับความเดือดร้อนอย่างเงี้ยแล้วก็มีสัตว์ที่เขาอยู่ขั้วโลกซึ่งเขาอาจจะไม่รู้เรื่องว่าที่โลกร้อนขึ้นทุกวันมัน เกิดจากเหตุผลอะไร แต่ว่า เขาก็ได้รับความเดือดร้อนค่ะ น้ำแข็งก็เริ่มละลายเรื่อยๆเริ่มไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วอย่างเงี้ยหนูสื่อให้คนรู้ว่าที่เราการกระทำของเราอะไรออกไปเนี่ยทำให้ มีสัตว์อย่างหนึ่งนะอยู่ขั้วโลกเขากำลังเดือดร้อนเขาเริ่มจะไม่มีบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัทนาพาธาก็คือก็ที่เรารู้กันอยู่นะคะคือเป็นต้นกำเนิดคือกุหลาบของกุหลาบก็คือ งานของฉันก็เป็นรูปกุหลาบ ซึ่งครั้งนี้ตามจริงมี3งานก็คือมีสีแดงสีเหลืองสีชมพู แต่ในครั้งนี้ก็คือได้นำไปแสดงสองงานนะคะก็คือสีแดงกับสีเหลือง ก็คือที่เลือกสีสองสีนี้แสดงว่า มันเป็นสีที่บ่งบอกถึงอารมณ์อะค่ะ กุหลาบก็แสดงถึงผู้หญิง ผู้หญิงมีหลายอารมณ์ มีหลายความรู้สึก มีทั้งเร่าร้อน ร่าเริง สดใส อ่อนโยนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกลีบของกุหลาบที่ก็แสดงถึงความอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ ก็เหมือนผู้หญิงที่มีหลายอารมณ์หลายรูปแบบอะค่ะ
ว่าด้วยเรื่องของน้ำตาที่ ไหลออกมาจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งส่วนมากถ้าคนได้ยินคำว่าน้ำตา ทุกคนอาจจะนึกถึงความเสียใจใช่ไหมคะแต่ว่าในความเสียใจนั้นคนภายนอกอาจจะไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีความสุขหรือความดีใจอยู่ในน้ำตาเม็ดนั้นก็ได้ค่ะ
งานหนูจริงๆจะมีทั้งหมด 3 ชิ้น แต่ที่เอามาแสดงในครั้งนี้ก็คือมี 2 ชิ้น ก็จะเป็นความสุข ในขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ร้องเพลงเล่นดนตรีอ่านหนังสือ หรือว่าอาจจะเป็นความสุขที่ได้รับนั่นอาจจะหมายถึงว่า ในเช่นวันเกิดมีคนให้ของขวัญอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความสุข
ผลงานนะคะก็คือมีชื่อว่าสีสันแห่งกาลเวลานะคะ ก็เหมือนจะเล่าในเรื่องของ ชีวิตค่ะที่มาจากบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านก็เปรียบเสมือน สิ่งที่รวมนะคะทั้ง รอยยิ้มความสุขและความอบอุ่นค่ะมันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังเรามานะคะ แต่เนื่องจาก ชีวิตเราก็ต้องควบคู่กับกาลเวลาค่ะ เวลานั้นก็จึงเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนนะคะ เป็นสีสันที่ เหมือนคล้ายๆกับทรงจำค่ะ ที่มีเข้ามาแล้วก็ต้องมีจากไป
จะมีแรงบันดาลใจมาเกี่ยวกับพวกความฝันนะคะเป็นความฝันเป็นจินตนาการก็คืองานจะออกมาในลักษณะที่แบบ คนมองแล้วไม่รู้ว่าจริงๆเราต้องการจะถ่ายทอดอะไรก็คือมันเป็นความคิดความฝันเป็นจินตนาการของคนที่เขาจะมามองเห็นค่ะว่าเขาจะจินตนาการออกมาเป็นภาพอะไรอะค่ะ เมื่อมองภาพแล้วเขารู้สึกยังไง
คือมันเริ่มต้นมาจากว่า หนูเป็นคนอยุธยาค่ะ ก็เลยอยากถ่ายทอด ภาพที่เกี่ยวกับ กรุงเก่าค่ะ ที่เหมือนมีครั้งตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ค่ะ ก็อยากให้ เราหันมาสนใจในเรื่องโบราณคดีแล้วก็เรื่องประวัติศาสตร์มากขึ้นนะคะ เพราะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ เหมือนจะห่างหายจาก เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์น้อยลงอะค่ะ
ผลงานที่หนูวาดก็คือเป็นกัลปพฤกษ์ค่ะ เป็นภาพเขียนสีน้ำมัน ใช้ลัทธิ Impressionist ค่ะ คือลัทธิแห่งความประทับใจค่ะ ปกติก็ชอบวาดดอกไม้อยู่แล้วค่ะ แต่พอเจอ ช่วงที่ดอกกัลปพฤกษ์ออกดอกนี่หนูก็แบบเกิดความประทับใจมาก แล้วพอรู้ว่าจะได้ทำงาน ก็เลือกที่จะวาดสิ่งที่ตัวเองประทับใจค่ะ เพราะว่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองประทับใจแล้วตัวเองจะทำออกมาได้ดีที่สุดอะค่ะ แล้วน่าจะมีความสุขมากที่สุดอะค่ะ
แน่นอนคือประสบการณ์ที่ผมมีอยู่ผมถ่ายทอดลงไปในผลงาน ชิ้นนั้น อยากให้ คนที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็น อย่างน้อยๆคือได้ประสบการณ์ร่วมกัน ของเรื่องของความเชื่อในพระศิวะ ของความเชื่อของปราสาทพนมรุ้งครับ
ในส่วนของเด็ก ที่เป็นครูศิลปะเนี่ยถ้าทำงานได้ขนาดนี้นะฮะหลายคนก็ค่อนข้างฝีมือก็ถือว่า พอจะโชว์ให้กับเด็กได้ว่าคุณครูเนี่ยจะไปสอนนักเรียนเนี่ยวาดรูปเป็นนะทำงานเป็นนะครับ อันที่อยากให้เขาเห็นก็คือว่าให้เขารู้ว่าเด็ก ศึกษาศาสตร์หรือคนที่เป็นครูศิลปะเนี่ย ก็สร้างสรรค์งานได้คล้ายๆกับนักศึกษา ที่เรียนทางด้านไฟ art เหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่า ให้เขามั่นใจสังคมมั่นใจว่า ครูศิลปะที่ไปสอนลูกเขาเนี่ยอนาคตเนี่ย มันเขียนรูปเป็นนะมันวาดรูปได้มันสร้างสรรค์ได้มันมี ฝีมือมีทักษะ ตรงนี้อยากให้เหมือนกับว่าเผยแพร่สังคมว่าให้เขารู้จัก ครูความเป็นครูศิลปะมากขึ้นแล้วก็ให้ รู้จักศึกษาศาสตร์มากขึ้นครับ